Hangout กับโนเอล เริ่มจากมาคุยกับน้องที่ห้องสมุดจะพบว่าน้องกำลังเตรียมสอบกันอยู่ ก็คุยกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งรู้ว่าน้องเครียดมาก และเราต้องคิดวิธีผ่อนคลายให้น้อง การจะไปฉากจบแบบที่ 1 และ 2 คือ ลองเปลี่ยนสถานที่เพื่อคลายเครียดหน่อยดีกว่า แล้วเราก็จะพาโนเอลเนี่ยไปที่หลีเย่ พาไปกินร้านเชฟเหมาไปกินอาหารเผ็ดโนเอลกินได้ซดน้ำอ่ะลองไปเล่นกันดูสนุกดีน่ารัก แล้วก็ไปดูช่างตีเหล็ก เดี๋ยวจะบอกโนเอลว่าใจดีกว่าที่มอนสเตดเยอะ <laughs> ที่มันตัดชอบด่าเราไม่ชอบ <laughs> แล้วก็จะมีเด็กมาทักผิดอะไรก็ว่ากันไป แล้วตัวเลือกที่สำคัญต่อไป ที่จะทำเข้าสู่ตอนจบแบบที่ 1 หรือ 2 ก็คือจะไปต่อกันที่ไหน ทางเลือกที่ 1 ไปท่าเรือ แล้วเราก็จะเจอกับกองทหารบิลลิสเนี่ยขอความช่วยเหลือพอดี เพราะมีกองโจรเนี่ยอยู่ตรงสโตนเกตซึ่งใกล้ๆกับมอนจาดไปยื่นเรื่องแบบกิฟต์ภัยตอนเนี้ยเฮ้ยมันไม่ทันแน่นอนโนเอลก็เลยให้เราช่วยน่าจะเป็นดีการดีกว่าพอทหารรู้เฮ้ยนักเดินทางจะช่วยก็ตกใจตื่นเต้นโอ้โหนักปราบอสูรโบราณจะช่วยดูเป็นงานเล็กน้อยใช่ <laughs> โนเอลก็ตกใจเหมือนกันโอ้โหแต่ตำรวจก็เลยกำจัดไปแล้วนี่อ่ะ <laughs> อะไรเรื่องเล็กน้อยนะ <laughs> แล้วก็ไปปราบพวกโจรตาม quest ไปเลย อันนี้ไม่มีอะไรเดินเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นโนเอลก็จะชวนเราไปดื่มชาของหลิวเย่พอได้กินชาเสร็จก็จบที่น่ารักนะน่าจะสู้เคียงเบรกเคียงไหลกันไปด้วยอ่ะ ฉากจบแบบที่ 2 เมื่อกี้เราไปท่าเรือแล้วเนาะ คราวนี้เราก็ไปที่ Third Round Knockout ต่อ แล้วก็จะมาที่ร้านนี้ก็จะเจอกับไอคนที่เล่าเรื่องให้ปู่โจกฟัง ถ้าใครเล่นไอ quest อัตฮามานะ ก็บอกว่าเขาอยากเล่าเรื่องเกี่ยวกับอัศวินของมันจาแต่พอดีว่าแบบไม่ค่อยมีข้อมูล แล้วเจอโนเอลพอดี ก็เลยขอให้โนช่วยรวบรวมข้อมูลหน่อย แล้วก็เอาโนเอลเนี่ยไปตีไอ้พวกเนี่ยก่อสร้างของสองตัว monster อ่ะตีหมดเป็นการทำความสะอาดพอตีเสร็จอ๋อนางก็อ๋อรู้แล้วนี่คืออัศวินโล่เป็นอย่างนี้นี่เองอ๋อแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปเล่าโนเอลก็งงแค่นี้เองเหรอได้เหรอคะแล้วไม่เป็นไรแต่ว่าแต่เล่าเรื่องว่าสู้กับฮีโรชูเนี่ยมันไม่แซ่บก็ให้เราไปเอาไอ้ Chaos Device ของลูนการ์ดอันนี้คือเราต้องไปตีลูนการ์ดข้างนอกเองนะ แต่พอดีเรามีเยอะก็ส่งให้อีนักเล่าเรื่องเลย แล้วพอเราก็ไปฟังเรื่องที่เทียนเอามาเล่า เรื่องนี้อยากให้ไปอ่านเองมันตลกมากเล่าอลังการเวอร์วังมากอุ้ยแต่ตาจุกจ้องได้ยินเสียงอึ้งอีกครั้งหนึ่งฝุ่นก็เลยกระจายหายไปกรงเล็บยักษ์คู่หนึ่งนอนแน่นิ่งอย่างตลกมาก แล้วพอ มีคนเห็นโนเอลก็โอ้นี่คืออัศวินในเรื่องเรา <laughs> สรุปอีเทียนเนี่ยแต่งเรื่องซะเยอะ ต่อมากับการตอนจบที่ 3 และ 4 ก็คือแทนที่ จะเปลี่ยนบรรยากาศก็บอก เฮ้ย ไปลองฝึกแล้วเลือก choice ร่วมกันสอบให้มากขึ้นเพื่อทำความคุ้นเคยกับบรรยากาศดูสิแล้วเรื่องก็จะดำเนินมาเป็นคุยกับแคทลีนแล้วก็สุดแคทลีนก็จะไปคุยไซรัสที่กำลังคิดข้อสอบอยู่พอดี ก็เลยให้ test กับโนเอลซะเลย ซึ่งจะมีการทดสอบทั้งหมด 3 อย่าง ต้องผ่าน 2 ใน 3 ถึงจะสำเร็จ ถ้าไม่ผ่าน 2 อัน quest จบ สำหรับด่านแรกเป็นการตอบคำถามทั้งหมด 3 ข้อ ถ้าตอบถูกหมด 3 ข้อถือว่าผ่าน ผิดแค่แต่ข้อเดียวถือว่าการทดสอบนี้ไม่ perfect เริ่มจาก อะไรที่ไม่เจอในวูฟเวนดอมคำตอบที่ถูกต้องคือ วินยูแอสเตอร์ ข้อ 2 ชื่อนักผจญภัยตอบโรส ข้อ 3 ทะเลขี้เถ้าไร้ลมตอบแมจิวารี แค่นี้ก็จะถูกหมดแล้วจ้า ไปทดสอบต่อไป ข้อสอบที่ 2 อาหารฟื้นพลังงานที่ทำง่ายคำตอบคือสเต็กเพราะ Mondstadt Grilled Fish เนี่ย ปัญหาคือมันต้องใช้พริกไทยแล้วการทดสอบนี้เราต้องทำอาหารส่งให้จริงๆ การทดสอบสุดท้ายก็คือไปตี Ruin Guard ให้ได้ ภายในเวลา 70 วินาที ก็คือจะมีตัวเรา 4 ตัว แล้วก็มีโนเอลทดลองใช้มาให้ พอผ่านหมดไซรัสก็จะอุ้ยเก่งมากโนเอลมาอยู่กิลมาอยู่กิลโนเอลจะบอกว่าที่มาสอบล่ะคือแค่อยาก test ความสามารถตัวเองไม่มาจะมาอยู่จริงๆไซรัสก็อ๋อไม่จริงเหรอโนเอลโนเอลมาอยู่กิลมาอยู่กิล เราก็จะพาโนเอลหนี ฉากจบแบบที่ 4 ก็คือทำเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเมื่อกี้ มันมี 3 การทดสอบใช่ไหมคือตอบคำถาม ทำกับข้าวแล้วก็สู้ Ruin Guard ต้องแพ้สักอันหนึ่ง โนเอลจะผิดหวังแล้วก็กลับห้องสมุดให้เราแอบอ่านบันทึกการเรียนรู้ของโนเอล แล้วเราจะได้ความสำเร็จอันนี้เป็นภารกิจลับ อันนี้ แอบลงคลิปไปแล้วแล้วก็เพิ่งรู้เลยมาตัดเพิ่ม แล้วน้องจะรู้สึกว่าฉันยังไม่เก่งพอฉันต้องอ่านหนังสือฉันต้องหาของมากกว่านี้ นี่ก็จะได้ตอนจบ หักคะแนน ตอนจบที่ 5 และ 6 กลับมาที่ห้องสมุดตั้งแต่แรกคุยไล่มา จนบอกว่าอย่าหนีให้เผชิญหน้า แต่คราวที่แล้วเราเลือกให้ไปสอบใช่ไหม เปลี่ยนเป็นจินตนาการว่าตัวเองสอบผ่านดูสิ และโนเอลก็จะลองจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยเป็นแอมเบอร์ เพราะว่าทำบารอนบันนี่เป็น แล้วก็เลยให้เราเนี่ยไป ช่วยกันเก็บบลเบอรี่สดๆ แล้วก็ตัวไอ้สลามไฟ เพื่อจะลองทำบารอนบันนี่กัน ซึ่งบารอนบันนี่ของโนเอลใช้การไม่ได้ โนเอลก็เลยท้อ ก็เลยปลอบใจว่าเฮ้ยโนเอลอาจจะแบบเป็นแอมเบอร์ไม่ได้แต่ลองเป็นคนอื่นดูไหม ต้องมีเลือกระหว่างจีนหรือเคยะจบแบบที่ 5 คือเลือกจีน พอเลือกจีนก็จะเจอ quest แว่นตาหาย เราก็มาตามหาแว่นตาที่นกคาบมาอยู่ที่รัง ก็หาแว่นตาเจอแล้วจบ สุดท้ายโนเอลก็ดีใจนะ ก็ได้เป็นอัศวินในแบบของโนเอลก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นเหมือนกัน ต่อมาคือเราลองมาแบบเป็นแบบเคยะ เราก็ต้องไปสืบข่าวที่ร้านเหล้า สิ่งที่ต้องระวังในเข้าร้านเหล้าก็คือ <laughs> โดนแพทตอน <laughs> ดักคุย แล้วพอเราจะเข้าปุ๊บ โดนประกาศตามหาคนหาย <coughs> เข้าได้แล้ว แล้วก็โดนใช้ชงเหล้าเสิร์ฟเก็บโต๊ะอะไรดูนั่นนี่ สุดท้ายชายเขาบอกว่าเฮ้ยแต่แขกมีความสุขมากนะ เพราะว่ามีโนเอล สุดท้ายเนี่ยก็เลยคิดได้ว่าเอ้ยคนจ้างบาร์เทนเดอร์ผู้หญิงเนาะอะไรอย่างนี้ก็คือหา PR ร้าน แล้วก็ให้แบกลูกค้าเมากลับบ้าน แต่โนเอลก็ดีใจอย่างน้อยก็เราก็เป็นคนที่มีประโยชน์ เป็นคนอื่นไม่ได้ เป็นโนเอลอะน่ารักแล้ว เสร็จแล้วแล้วก็ไปรับเพชรจากความสำเร็จได้เลย